สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคำวัด ขอเสนอคำศัพท์ในวัดด้วยคำว่า
ธรรมาสน์ ธรรมาสน์ หมายถึง ที่สำหรับนั่งแสดงธรรมของพระภิกษุ สามเณร มีหลายแบบ คือ มีลักษณะคล้ายตั่ง มีแคร่ มีขาเตี้ยบ้าง ขาสูงบ้าง ยกขึ้นวางบนโต๊ะสี่เหลี่ยมอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ดูสูงเด่นบ้าง แบบนี้เรียกว่าธรรมาสน์สองชั้น ธรรมาสน์พิเศษ เรียกว่า ธรรมาสน์บุษบก สร้างเป็นยอดบุษบกต่อธรรมาสน์ขึ้นไป ไม่มีขาแต่มีฐานรองรับเป็นชั้นๆ ธรรมาสน์แบบนี้วิจิตรและสวยงามมาก เรียกตั่งเตี้ยๆ มีแคร่ที่ใช้นั่งแสดงปาฏิโมกข์ในอุโบสถว่า ธรรมาสน์ปาฏิโมกข์ เรียกการเทศน์ที่พระสองรูปหรือสามรูปเทศน์พร้อมกันว่า เทศน์สองธรรมาสน์ หรือเทศน์สามธรรมาสน์ ถ้าท่านสนใจคำที่ใช้ในวัดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ในสารานุกรมของโครงงานพวกเราได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ